คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ เอ่ยชื่อบ้านนิทานแม่มุกิเนี่ยหลายๆคนต้องทราบดีนะครับว่าเธอเป็นนักเขียนนักเล่าเรื่องที่มีความสามารถมากคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เธอยังทำงานต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำนิทานให้กับเด็กรวมไปถึงการทำหนังสือเสียงนะครับ และที่สำคัญครับ เธอยังเป็นบุคคลหนึ่งที่มีส่วนสำคัญมากๆในการผลักดันให้เกิดห้องสมุดนิทานสำหรับเด็กด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ และในวันนี้รายการของเราก็ได้รับเกียรติจากแม่มุกิครับ มาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเรานะครับ ไปคุยกับแม่มุกิดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์และผู้ดำเนินรายการนะคะ อาจารย์ต้นแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ครับ เอาละเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่มุกิเขียนหนังสือหรือว่าทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องของนิทานครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองอีกรอบนึงนะคะ
ครับผม
ชื่อภัทรพรนครสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกนะคะ แล้วก็มีนามปากกาที่เขียนนิทานชื่อว่าแม่มุกิค่ะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับ เริ่มต้นเลยก็คือ อันนี้เป็น passion ที่เกิดจากส่วนตัวเลยก็คือ
ครับ
รู้สึกว่าเด็กทุกคนควรได้อ่านหนังสือค่ะ
อืม
ควรได้อ่านหนังสือแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำยังไงให้มีกิจกรรมสำหรับเด็ก ซึ่งเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะแยะมากมายเป็น passion ที่เกิดจากส่วนตัวล้วนๆเลย แล้วก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีกิจกรรมโดยที่เด็กเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญใช่ไหมคะอาจารย์มุกก็เลยเริ่มที่จะทำมุกิ
ใช่ใช่
Story House ขึ้นมาในปี
อืม
2555
ครับ
นับถึงตรงนี้ก็ 10 ปีแล้วค่ะ ก็คือเพื่อที่จะใช้เป็นกิจกรรม
อืม
ที่จะให้เด็กได้ รักการอ่าน รู้สึกอยากอ่านหนังสือมากขึ้น สนุกกับการอ่านและมีความสุขกับการอ่าน
ครับ
แล้วก็คิดต่อว่าจะทำยังไงให้ตรงนี้ได้ขึ้นมาอีกนะคะ ว่า จะเอากิจกรรมตัวไหนมาให้เด็ก ได้รู้สึกเป็นการกระตุ้นนะคะอาจารย์กระตุ้นให้เด็กรู้สึกอยากอ่านก็เลยใช้สื่อนิทาน
อืม
ต่างๆนี่แหละทุกแขนงเกี่ยวกับนิทานมาเป็นกิจกรรมเชื่อมให้เด็กๆได้เรียนรู้จากตรงนี้
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเด็กมีความสุขกับการอ่านเริ่มต้นจากการอ่านด้วยความสุขเขาก็จะอยากอ่านไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะก็เริ่มจากตรงนี้ก็ทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็10 ปีแล้วนะคะชื่อว่า
อืม
Muki Story House แล้วก็มุกก็จะมีงานเขียนนิทานของมุกเขียนมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าของมุกเนี่ยจะเน้นเป็นกิจกรรมที่ทำสำหรับเด็กเนี่ยของมุกเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นหรืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้มีงบประมาณที่จะซื้อหนังสือไปบริจาคให้ตามโรงเรียนหรือบริจาคให้เด็กๆทุกคนหรือแบบเวลาไปเนี่ยมุกจะไม่ค่อยมีหนังสือนิทานไปแต่ว่าก็จะมีในส่วนที่ว่าโอเคเราเอาไป
ครับ อืม
ใช้ในกิจกรรมอ่านให้เด็กฟังบ้างให้เด็กได้มาเรียนรู้การเขียนบ้างแต่มุกจะเน้นให้เด็กเขียนนิทานของตัวเอง
อืม
ก็คือสอนให้เขาเขียนนิทานขึ้นมาซึ่งเป็นนิทานของเขาเองเหมือนเป็นการเขียนบันทึกประจำวันแล้วก็เหมือนกับเป็นการเขียนเรื่องราวบันทึกเรื่องราวในชุมชนของตัวเองนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ให้เป็นรูปแบบของนิทานเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าหนังสือแต่ละเล่มไม่ใช่เฉพาะนิทานนะคะราคาค่อนข้างสูงแล้วนิทานนี่ก็ยิ่งราคาสูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น
ใช่ๆใช่
ทำยังไงให้เขาภาคภูมิใจกับการอ่านของเขาแล้วก็มีนิทานของเขามีนิทานเป็นของตัวเอง
อืม
นั่นแหละก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาได้อ่านตรงนั้นด้วยว่า ความภูมิใจนะคะอาจารย์เด็กคนนึงที่ว่าอุ๊ยฉันเขียนออกมาได้เราเขียนออกมาได้เราวาดรูปออกมาได้แล้วที่สำคัญเป็นเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในชุมชนหรือแม้แต่กระทั่งเป็นเรื่องราวที่เป็นการเขียนในบันทึกในบ้านของเขาเองอย่างเงี้ย
เออๆ ครับ อา ครับ
ในสิ่งรอบตัวที่เขาได้รู้ได้เห็น มันเป็นการจดจำคำแต่ละคำอะค่ะลงไปในนิทานจากแค่ไม่กี่บรรทัดแต่ว่าเขาจะจดจำเรื่องราวนี้ไปอีกนานเลยค่ะอาจารย์เน้นให้เด็กเขียนเน้นให้เด็กเขียนมากกว่าที่จะเอาหนังสือไปให้เขาแล้วผ่านไปก็คือให้เขาจดจำว่านอกจากการอ่านแล้วการเขียนก็สำคัญมันเป็น
ครับผม ครับ อา
step ต่อเนื่องกันนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ที่แรกเนี่ยผมว่าจะถามแม่มุกิอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเราเอานิทานที่มีคนแต่งไว้แล้วหรือว่าเราเขียนนิทานขึ้นมาเองคราวนี้ผมกระจ่างแล้วครับคุณผู้ฟังครับว่านอกจากการเอาหนังสือเอาความรู้จากภายนอกไปให้เขาอะนะฮะนี่เราสร้างขึ้นมาจากข้างในเลยนะฮะจากการสร้างความสนใจให้เขาแล้วก็ให้เขารู้สึกภาคภูมิใจตรงเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาภาคภูมิใจในการที่เขา
ค่ะ
มีนิทานมีเรื่องราวของตัวเองได้วาดภาพประกอบเองดีมากๆเลยคราวนี้ผมถามต่อเลยครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้แก่กลุ่มไหนบ้างครับผม
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วกิจกรรมของ Muki Story House นี่นะคะสามารถใช้ได้กับทุกกลุ่มเลยเพราะว่าของมุกเนี่ยตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กเลยค่ะถ้าจะพูดถึงเริ่มตั้งแต่
ครับ อืม
ในท้องเลย
ครับ
คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ตั้งครรภ์เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยคือ มุกจะเข้าไปดูแลกลุ่มนี้แบบว่าใครสนใจเพราะว่าเราจะให้ความสำคัญจะบอกเขาเสมอว่าการอ่านสำคัญสำคัญจากตรงไหนบางคนเขาจะงงว่าอุ๊ยเริ่มจากอยู่ในท้องเด็กยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยจะเริ่มได้ยังไงก็คือนั่นแหละค่ะคุณแม่เป็นคนอ่านให้ฟัง
อืมอืม ใช่
คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวก็จะอ่านให้เขาฟังเขาก็จะชินกับการอ่านอยู่ตรงนั้นแล้วพอทีนี้พอเด็ก เริ่มโตใช่ไหมพอคลอดแล้วเริ่มโตเรื่อยๆคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยก็จะช่วยกันอ่านให้ฟังเพราะฉะนั้นเขาก็จะชินกับการอ่าน มาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะอย่างที่บอกว่า
ครับ
ถ้าพื้นฐานดีทุกอย่างไปต่อได้อย่างคล้ายๆกับที่มุกพูดไปครั้งแรกตอนที่พูดไปถึงเมื่อสักครู่ว่า
ครับ
เรากิจกรรมของเราเป็นแบบไหนก็เนี่ยค่ะก็จะเป็น2อย่าง
อืม
ก็แยกเป็น2อย่างก็คือกลุ่มที่เริ่มจากการอ่านก็คือ เราก็เอาข้อมูลจากข้างนอกนิทานจากข้างนอกหนังสือที่มีคนแต่งอยู่แล้วไปให้อ่านแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเริ่มโตไปเรื่อยๆเราก็สามารถ
ครับครับ อืม
สอนให้เด็กได้เขียนขึ้นมาเนี่ยค่ะมันต่อเนื่องกันหมดเลยทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยทุกกลุ่มใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม อืมอืม
สามารถเชื่อมโยงกันได้หมดเลยแล้วก็กลุ่มของมุกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ทุกกลุ่มเลยมุกเคยแบบว่าเป็นวิทยากรที่ว่าแบบเป็น
ครับ
ให้คนวัยเกษียณมาเขียนนิทานเขาก็สนุกเหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าทุกวัยเลยใช่เป็นทุกกลุ่มทุกวัยเลยนักศึกษานักเรียนนักศึกษาเด็กอนุบาล
อ๋อ อืมอืม
หรือแม้กระทั่งแบบ ตามกลุ่มต่างๆของผู้สูงอายุอะค่ะสามารถใช้กิจกรรมนี้ได้หมดเลย
ครับครับ อืมอืม
คือดีไซน์ให้สามารถใช้ออกแบบกิจกรรมให้ใช้ได้กับทุกกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เลยค่ะ
คุณผู้ฟังถ้าเกิดสมมุตินะคุณผู้ฟังจะต้องทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการอ่านการเขียนนะอย่าลืมแม่มุกินะครับทักทายไปพูดคุยกับเธอได้นะทาง Facebook นะครับพิมพ์คำว่าแม่มุกิเข้าไป
ค่ะ
บ้านนิทานแม่มุกินะครับรับรองว่าเธอจะตอบทุกคำถามหรือว่าทุกประเด็นที่สอบถามไปแน่นอนนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่เมื่อกี้คุณผู้ฟังตอนที่ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยนะเราพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ยแม่มุกิเองก็ทำหนังสือเสียงด้วยใช่ไหมครับเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะก็มีหนังสือเสียงจริงๆทำมานานแล้วค่ะ
ครับผม
ที่ทำหนังสือเสียงก็ทำ เพื่อให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาได้มีโอกาสได้ฟังจากตรงนี้นะคะมีทั้งนิยายนิทาน ที่ทำออกมานะคะแล้วก็อ่านเป็นสารคดีแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเรื่องนิทานสำหรับเด็กนี่แหละค่ะใ
ครับ
ห้ทุกคนได้นำไปใช้ต่อหรือว่าองค์กรไหนที่ดูแลเกี่ยวกับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสายตาก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะทางนี้ก็ยินดีทำให้ค่ะ
อืม ครับผม
สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม เรื่องราวล่ะครับเรื่องราวที่เอามาทำเป็นหนังสือเสียงนี่คือเรื่องที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือยังไงครับผม
ถ้าเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วที่มีนักเขียนท่านอื่นแต่งเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะให้ทางองค์กรหรืออะไรทำเรื่องไปขออนุญาตให้แต่ถ้าทางองค์กรหรือหน่วยงานแจ้งมาว่าต้องการเรื่องใหม่ทางนี้ก็แต่งให้เหมือนกันค่ะก็คือสามารถแจ้งเข้ามาได้แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่จะให้เราอ่านทางหน่วยงานจะต้องติดต่อแจ้งไปกับเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้ปัญหาลิขสิทธิ์เยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษอะค่ะแต่ถ้าเรื่องไหนที่ต้องการให้แต่งให้ใหม่หรือว่าต้องการเรื่องแบบไหนประเภทไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้
ครับ อ๋อ อ๋อ อืม ใช่ๆๆ อ๋อ อืมอืม
ทางนี้ทำให้ค่ะ
ครับผมแล้วถ้าใครอยากจะฟังตัวอย่างล่ะครับเข้าไปฟังได้ที่ไหนยังไงครับ
ตอนนี้ช่องของมุกมีช่องนิยายเสียงที่ทำให้ตอนนี้ที่อ่านให้มีเป็นนิยายเสียงของครูอีทอาริตาค่ะครูอีทอาริตากัญญามาศชื่อช่องทาง
อืม ครับ
YouTube นะคะชื่อช่องนิยายเสียงบ้านอาริตาค่ะสามารถเข้าไปรับฟังได้เลย
ครับผม อืม อืม
ครูอีทอาริตาที่เป็นนักเขียนนิยายค่ะ
ครับผม
ท่านมีนิยายอยู่ในมือ300กว่าเรื่องนะคะตอนนี้มุกก็อ่านให้ท่านอยู่
อื้อฮือ โอ้โฮ
ทยอยอ่านให้ค่ะ
ครับๆเป็นทักษะที่สำคัญนะคุณผู้ฟังนะคืออ่านธรรมดาก็ลำพังก็สนุกอยู่แล้วนะก็ได้น้ำได้เนื้ออยู่แล้วยิ่งต้องอ่านออกเสียงและด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องการจะถ่ายทอดสิ่งนั้นไปสู่ผู้ฟังเนี่ยเป็นทักษะที่ต้องศึกษาต้องฝึกกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยนอกจากการเล่านิทานการจัดคอร์สเกี่ยวกับการทำนิทานการฝึกทักษะการอ่านการเขียนรวมถึงล่าสุดที่เราคุยกันไปเรื่องหนังสือเสียงแล้วเนี่ยนะครับอยากจะถามแม่มุกิว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำห้องสมุดเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าแม่มุกิมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการทำห้องสมุดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ อย่างที่เปิดครั้งแรกตอนทำ Muki Story House เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ปี 2555 ตอนนั้นก็คือเราไม่ได้มีสถานที่
อืม
ที่จะเปิดแบบว่า ให้คน ผู้ที่สนใจอะค่ะสามารถเข้ามาใช้สถานที่เรียนเขียนอ่านเกี่ยวกับนิทานได้อะค่ะก็จะเป็นเหมือนลักษณะห้องสมุดเคลื่อนที่ค่ะอาจารย์เราก็จะมีกิจกรรมไปเหมือน
อืม ครับผม
walk in เข้าไปตรงนั้นเลยเราจะไปโรงเรียนไหนอย่างเงี้ยก็เข้าไปติดต่อแล้วก็จัดกิจกรรมให้เลยและที่สำคัญเป็นในลักษณะจิตอาสาค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เราอยากส่งเสริมให้ทุกคนได้มีพื้นฐานการอ่านได้มีกิจกรรมที่สนุกสนุก
อืม
จากที่เราไป ตามโรงเรียนต่างๆบอกเลยว่าจะเน้นที่โรงเรียนข้างนอกมากกว่าโรงเรียนที่อยู่ไกลๆหน่อยที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำกิจกรรมพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ทาง Muki Story House ก็จะเข้าไปพูดง่ายๆก็เป็นการจิตอาสา
ครับ
เป็นการทำจิตอาสาส่งเสริมการอ่าน
อืม อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะพวกเราช่วยกันทำขึ้นมาตรงนี้แล้วณขณะนี้พอดีมีพื้นที่
ครับ ดีครับ
ได้พื้นที่ที่จะทำห้องสมุดแล้วตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะมี plan จะเปิดในเดือนสิงหาคม
อือฮึ สิงหาคมอีกไม่กี่เดือนนี่เองอ๋อครับผมครับ
ที่จังหวัดขอนแก่น ใช่ค่ะจริงๆเลื่อนมาตั้งใจจะเปิดตั้งแต่ปี 63 แต่เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิด
นั่นน่ะสิอืม
ก็เลยเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งที่ว่าผู้ปกครองถามกันมาเยอะมาก
อืม
เพราะว่า เขาอยากมาฟังนิทานอยากมาทำกิจกรรมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวประมาณสิงหากำลัง
อ๋อครับ
plan ทำอยู่ค่ะตอนนี้
อืม
แล้วกิจกรรมต่อไปก็คือนอกจากที่ผ่านมาเราทำนิทานมาตลอดใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้พอเปิด space ของห้องสมุดมุกิ Story House แล้วเนี่ยมุกก็จะใช้กิจกรรมอีกตัวหนึ่งเข้ามาด้วย ก็คือเป็นบอร์ดเกมส่งเสริมการอ่าน
อืม อืมอืมเฮ้ยเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะบอร์ดเกมเนี่ยนะขอโทษที่ผมต้องพูดแทรกนะเป็นเรื่องที่ใหม่มาก
เพราะว่า ใช่ ค่ะ
อาจจะใหม่สำหรับผมอะนะครับเออเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งว่าเออเอาบอร์ดเกมมาช่วยส่งเสริมการอ่านการเขียนได้ยังไงอะครับน่าสนใจมากครับ
ค่ะ ใช่ก็คือ บอร์ดเกมเนี่ยบอร์ดเกมก็จะออกแบบออกมาเพื่อเป็นการออกแบบใหม่เลยค่ะออกแบบทำเป็นโมเดลออกมาเพื่อที่จะส่งเสริมการอ่านโดยเฉพาะอย่างเมื่อก่อนที่เราเล่นบอร์ดเกมกันมาก็จะมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะส่งเสริมเรื่องนู้นเรื่องนี้มุกรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะการส่งเสริมการอ่านโดยใช้บอร์ดเกมมันก็มีมาเหมือนกันแต่มุกรู้สึกว่ามันยังไม่แพร่หลาย
อ๋อ ครับ ครับ ใช่ๆ ครับ
หรือเรายังแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีแบบ มุกอยากแต่ของมุกเนี่ยคือจะเน้นของเด็กเล็กเลยแต่ว่า
อ๋อ
สามารถเล่นได้ ทุกช่วงอายุช่วงวัยนะคะแต่ว่าของมุกอาจจะเน้นเด็กเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากเห็นเด็กรักการอ่านเราต้องปูพื้นฐานให้เขาอะค่ะ
ครับผม ใช่
มุกกับลูกเพราะว่าการทำงานของมุกเนี่ยก็คือจะมีลูกสาว2คนมาช่วยด้วยถือว่าเป็นทีมกันค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมาออกแบบเรื่องเกมทำบอร์ดเกมว่าเอ๊ะเราจะส่งเสริมการอ่านให้เด็ก อายุช่วงวัยเนี้ย
อืม
3-5 ขวบ
อืม
6-12 นี่แบบไหนเราก็จะทำกันนะคะในส่วนนี้เราก็ได้ไปทำเวิร์กช็อปมาจากหลายๆที่ของ
ครับ
Civic Education Game Fair ของปี 2022 นี้ก็ไปดูมาแล้วนะคะ
ครับ
เข้าไปเวิร์กช็อปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเราได้ไอเดียมาเยอะมากเยอะจริงๆอย่างของปีที่แล้วเนี่ยลูกสาว2คนเนี่ยก็ได้ใช้บอร์ดเกมในเรื่อง
อืมอืม
ทำนวัตกรรมสื่อเกี่ยวกับ LGBTQ นะคะสร้างความเข้าใจ
ครับครับ อืม
สร้างการเรียนรู้ก็เลยจะใช้ตรงนี้นอกจากว่าของเรามีนิทานแล้วเราก็ยังมีตัวบอร์ดเกมส่งเสริมการอ่านด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
นี่ค่ะกำลังเริ่มทำนี่ค่ะจะเปิดในเดือนสิงหานี่ค่ะอยากเชิญชวนทุกคนมาลองเล่นดู
อืม อุ๊ยน่าสนใจมากคือบอร์ดเกมเนี่ยนะผมทราบว่าโอเคอย่างเช่นเอาง่ายสุดเลยที่เรารู้จักกันคือเกมเศรษฐีอะนะฮะเกมเศรษฐีก็เป็นรูปแบบหนึ่งของบอร์ดเกมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการวางแผนต่างๆนานาใช่ไหมฮะรวมไปถึงมีบอร์ดเกมสารพัดที่วัยรุ่นหรือวัยไม่รุ่นหลายๆคนก็ยังเล่นอยู่จนทุกวันนี้แต่บอร์ดเกมที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการอ่านเนี่ยน่าสนใจมากคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งไปสอดรับกับโปรเจกต์การทำห้องสมุดสำหรับน้องๆหนูๆที่อาจจะอยู่ไกลนะฮะตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะเดือนสิงหานะครับคุณผู้ฟังครับจากนี้ไปอีกไม่นานนะฮะเราจะได้ติดตามข่าวคราวจากแม่มุกิด้วยนะว่าเอาไปทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะ ร่วมจิตอาสากับแม่มุกินะเช่นถ้าอยู่ใกล้ในพื้นที่จะไปร่วม ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนกับแม่มุกิหรือใครที่อาจจะ อยู่ไกลหน่อยแหละแต่ว่าสนใจอยากจะสนับสนุนโครงการเหล่านี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็คือที่วัตถุประสงค์ของการตั้งห้องสมุดการสร้างห้องสมุดหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ย มุกทำใน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคือตั้งใจทำเป็นจิตอาสาอยู่แล้วจะไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม ครับ
ใดๆในการเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะอยากให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมมากกว่าว่าเหมือนมาแชร์กันค่ะอาจารย์ว่าคนนี้อาจจะมีไอเดียแบบนี้เข้ามาแล้วเรามาคุยกัน
ครับ อืม อืม อืม
คือเหมือนเป็นพื้นที่จิตอาสาแต่ว่าของเราจะเป็นจิตอาสาที่เน้นส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็ก
ครับ ครับ
เพราะว่ามุกรู้สึกว่าเด็กเด็กเนี่ย คือเราควรมีพื้นที่ให้เขาในการแสดงออก ตอนนี้เวทีมีมากมายแต่มุกรู้สึกว่าเด็กที่จะได้เข้าถึงจริงๆยังน้อยอยู่สำหรับมุกนะคะมุกมองแบบนี้ว่า
ใช่ๆครับ ครับ
พื้นที่สำหรับเด็กยังมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้เด็กสามารถเข้ามา เรียนรู้การอ่านเรียนรู้การเขียนทุกอย่างเลยเริ่มให้เขาเป็นพื้นที่จิตอาสาค่ะอาจารย์อยากเชิญชวนทุกคนมาช่วยกัน
ครับ ครับ อืม
สร้างตรงนี้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะมาแชร์ประสบการณ์กันแล้วตอนนี้มุกก็เลยบอกว่านอกจากตัวบอร์ดเกมแล้วโครงการที่ทำมาต่อเนื่องเลย ในส่วนนี้นะคะในส่วนส่งเสริมการอ่าน
ครับ
ก็คือของมุกเนี่ยจะเป็นฟังชื่อโครงการนี้อาจจะแบบเอ๊ะเหมือนกันแต่ว่าคือชื่อโครงการว่าเด็กเลี้ยงแกะค่ะอาจารย์
อืมเอ๊ะครับอันนี้เอ๊ะแน่ๆเลยครับยังไงดีครับเออ
ชื่อโครงการเด็กเลี้ยงแกะค่ะอันนี้ก็ทำมานานตั้งแต่เปิด
อืม
Muki Story House มาเลยตั้งแต่10
ครับ
ปีที่แล้วนะคะก็ทำมาเรื่อยๆก็จะมีสมาชิก
ครับ
ก็คือแกะที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่นิทานเด็กเลี้ยงแกะแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นแกะนึกภาพเวลาที่เรานอนไม่หลับอันนี้เกิดจากไอเดียที่คุยกันกับลูกเมื่อตอนเปิดแรกๆเลยก็คือ
ครับ ครับ อืมๆ ครับ
นึกถึงเวลาที่คนนอนไม่หลับแล้วทุกคนจะนับแกะนะคะอาจารย์
อาใช่ครับ
นับแกะตัว1 2 3แล้วก็เลยใช้วิธีนี้มาตั้งชื่อว่าเป็นโครงการเด็กเลี้ยงแกะแกะแต่ละตัวก็คือหนังสือแต่ละเล่มที่เด็กยืมไปอ่านค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็คือนี่แหละค่ะเด็กเลี้ยงแกะก็คือเด็กเด็กอ่านหนังสือแต่ว่าเราจะใช้ชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะแล้วแกะ1ตัวก็คือหนังสือ1เล่มที่เขาเอาไปอ่าน
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเราก็จะตามดูว่าเขาอ่านถึงไหนแล้วในแต่ละสัปดาห์เราก็จะนัดมาพูดคุยกันนะคะแต่ว่ากลุ่มสมาชิกเนี่ยจะยังมีไม่มากเพราะว่าเน้นที่ว่าให้เด็กเด็กคนที่อยู่ในโครงการเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย
อ๋อ ครับ
เอาไปบอกต่อคือเราจะเน้นตัวเหมือนกับว่าเป็น leader ค่ะเป็น leader เพื่อที่จะให้ไปอ่านต่อให้น้องๆฟังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีบุคลากรที่จะต้อง
ครับผม อืม
ไปดูแลคนเยอะมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ในกลุ่มประมาณ20คนค่ะตอนนี้20 คนแล้ว20คนนี้ก็จะไปอ่านต่อให้น้องๆฟังคือห้องสมุดของเราอ่ะเป็นห้องสมุดที่มีชีวิตมากเลยค่ะอาจารย์
อืม อ๋อ ครับผมครับผม
ไม่ใช่ห้องสมุดนิ่งๆมีทุกอย่าง
อืมอืม
ค่ะสนุกค่ะอาจารย์สนุกอยากเชิญชวนทุกคนมา
ผมฟังตรงนี้ก็สนุกแล้วครับคุณผู้ฟังครับคือถ้ามีโอกาสนะใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆขอนแก่นนะครับหรืออยู่ในขอนแก่นเองนะติดตาม
ค่ะ
Facebook บ้านนิทานแม่มุกิได้นะครับหรือคนที่อาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่อยากร่วมโครงการหรือว่าอยากจะสนับสนุนนะทักทายแม่มุกิไปได้นะครับผมว่าจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ทักษะการอ่านการเขียนแล้วก็เป็นการสร้างนะฮะคือเราก็รู้อยู่ในฐานะที่เราทำงานด้านการอ่านการเขียนเนี่ยการที่จะสร้างทักษะเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ถ้าสร้างความประทับใจแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของความตราตรึงใจแล้วก็มีพลังมีแรงผลักดันหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจากตรงนี้โครงการเหล่านี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยคุณผู้ฟังครับนะเวลาก็กระชั้นเข้ามาแล้วนะครับจริงๆเราอยากจะพูดคุยมากกว่านี้นะแต่เกรงใจเพราะแม่มุกิคิวแน่นจริงๆนะอันนี้ผมแอบนินทาให้คุณผู้ฟังฟังนะครับว่าแม่มุกิคิวแน่นจริงๆนะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยรบกวนเวลาแม่มุกิมาก็พอสมควรแล้วครับขอเป็นช่วงท้ายของรายการกันแล้วกันนะครับว่าแม่มุกิอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆนักเขียนรวมไปถึงนักอ่านด้วยครับเชิญเลยครับผม
ค่ะก็คงจะพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการอ่านในกลุ่มเด็กอะค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนฝากถึงทุกคนเลยแล้วกันเพราะว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
จะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งถ้า แล้วเหมือนกับฟันเฟืองเล็กๆอะค่ะที่ช่วยกันทำก็คืออยากจะให้ช่วยกันดูแลเรื่องการอ่านสำหรับเด็กแล้วก็สกรีนคัดเลือกหนังสือหรือว่าควรจะมีการแนะนำให้อ่านหนังสือที่ถูกวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมกับช่วงวัยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมแล้วก็
ครับ
ส่งเสริมการอ่านแล้วก็ส่งเสริมการเขียนให้เด็กมีพื้นฐานที่ดีทุกอย่างอะถ้าพื้นฐานดีเราก็สามารถไปต่อได้ในอนาคต
อืม
ได้มากๆเลยค่ะ
ครับผมสุดยอดครับคุณผู้ฟังครับเนี่ยครับจากวันนั้นถึงวันนี้10ปีผ่านไปนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะฝ่าฟันระยะเวลาตลอด10ปีที่ผ่านมาการสั่งสมประสบการณ์การทดลองการเรียนรู้ต่างๆจนวันนี้ครับบ้านนิทานแม่มุกิเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะส่งเสริมให้เกิดการอ่านการเขียนและการสร้างเสริมทักษะที่เป็นประโยชน์กับเยาวชนของเราในอนาคตนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้แม่มุกิทำงานดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีข่าวสารอะไรบอกรายการเรานะครับเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่มุกิจริงๆครับที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับขอเป็นแรงใจแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับไว้มีโอกาสเราคงได้พูดคุยกันอีกขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทางสมาคมนักเขียนด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ